วันนี้มีผู้ inbox เข้ามาสอบถามนะครับผมว่าโปรแกรม Line ขึ้นหน้าตาแบบนี้ตลอดเลยนะครับ นี่ก็คือว่าเวลาเขาจะเลือกรูปเลือกอะไรนะครับ มันจะต้องมาตั้งค่าตลอดเลยนะ แล้วก็เวลาจะส่งรูปด่วนๆอะไรเงี้ยนะครับผมเวลามีงานด่วนๆเนี่ยจะเข้าอัลบั้มรูปเพื่อส่งรูปเนี่ยไม่ได้เลยนะ หารูปไม่ได้เลยนะต้องมาตั้งค่าหน้านี้ตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับผม ไม่ยากเลยนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับไปที่
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับมาที่แถบการตั้งค่าตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับเมื่อกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมาครับ หาโปรแกรม Line โปรแกรม Line นี่นะครับ Line กดเข้าไปตึ๊บ กดเข้ามาแล้วนะครับ มาตรงนี้ครับ มาตรงคำว่ารูปภาพตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ ตอนนี้นะครับมันขึ้นว่า รูปภาพที่เลือกเนี่ยมันจะติ๊กแบบนี้ใช่ไหม บางทีมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูรูปภาพนะครับ หรือว่า มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ เลือกรูปได้เลยนะ วิธีการก็คือให้ไปกดตรงนี้นะครับ ตรงคำว่ารูปภาพทั้งหมด นะครับผม ถ้าเราเลือกตรงนี้นะ ต่อไปโปรแกรมก็จะไม่ถามอะไรเราแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นรูปโชว์มาให้เหมือนที่เราเคยใช้งานเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเอาเลือกเสร็จแล้วนะ แล้วก็กด ตรงนี้นะครับ กลับไป แค่นี้เองนะครับผม ต่อมานะครับ เราก็ไปใช้งานโปรแกรม Line กันนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ Line ของเราแล้วนะ สังเกตไหมครับว่าไม่มีข้อความเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่หน้า Line ของเราแล้ว นะครับ แล้วเราก็ลองกดเข้าไปตรงช่องข้อความดู นะครับ แล้วเลือกตรงนี้นะครับ ตรงขีดๆตรงนี้เพื่อจะแนบรูปใช่ไหมกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงรูปภาพนะครับ แค่นี้เองครับผม รูปภาพก็จะกลับมาแล้วนะครับ นี่นะ เราก็สามารถที่จะเลือกส่งรูปได้นะครับ แล้วก็จะไม่มี message เนี่ยเด้งขึ้นมาหน้าจอแบบเมื่อสักครู่อีกแล้วนะครับผม ก็คือว่าเวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มี message แล้ว มันก็จะเป็นปกติ เราจะมีรูปขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองส่งรูปปุ๊บ อย่างนี้นะ ก็เลือกส่งปกติ นี่ครับ ก็เลือกส่งรูปได้เป็นปกติเลยนะครับผม โอเคนะ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ลองตั้งค่ากันดูนะ
เป็นไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมวิธีการตั้งค่าให้โปรแกรม Line เห็นรูปขึ้นมาตลอดเวลาเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็ง่ายมากๆเลยนะ โอเค ก็ลองตั้งค่ากันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกๆคำถามนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้รีวิวดีๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปเจอคลิปหน้าครับ